ทฤษฎีการเรียนรู้ของคาร์ล โรเจอร์ ประวัติของคาร์ล โรเจอร์ คาร์ล โรเจอร์ เกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม คริสตศักราช 1902 เป็นบุตรชายคนที่ 4 มีพี่น้อง 6 คน เกิดที่เมืองโอ๊กปาร์ค รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา การศึกษาของคาร์ล โรเจอร์ ระดับปริญญาตรีในสาขาประวัติศาสตร์ ระดับปริญญาโทในสาขาศาสนาและจิตวิทยา ระดับปริญญาเอกในสาขาทางด้านจิตวิทยา ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ในปีคริสตศักราช 1931 ทฤษฎี Client Center ของโรเจอร์ เน้นความสำคัญของผู้ที่มีปัญหา ให้ความเป็นอิสระ โดยพยายามแนะนำให้ผู้รับคำปรึกษาพยายามควบคุมพฤติกรรมของตนเองมากกว่าชี้ประเด็นความผิดพลาดของปัญหา เทคนิคที่โรเจอร์ใช้ในการให้คำปรึกษาคือ การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ให้การยอมรับ และมีทัศนคติที่ดีต่อผู้มารับคำปรึกษา ซึ่งสามารถทำให้ผู้มารับคำปรึกษายอมรับตนเองและรู้จักตนเอง เมื่อมนุษย์ได้รับการพัฒนาคุณภาพได้ในระดับหนึ่ง ก็จะมีแนวโน้มที่จะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้อื่น สรุปได้ว่า ทฤษฎี Client Center สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในด้านการเรียนการสอน โดยเน้นจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง พัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ครูผู้สอนจะต้องเป็นผู้ที่มีความเชื่อ มีศรัทธาในความเป็นคนของผู้เรียน การที่มีความเชื่อและไว้วางใจในความสามารถของนักเรียน จะช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มกำลัง การจัดการเรียนการสอนควรเปิดโอกาสให้เด็กได้เลือกวิธีการที่จะเรียนเอง ให้เกียรติผู้เรียนในแง่ความรู้สึกนึกคิด การสอนโดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จะให้ผู้เรียนเป็นผู้ชี้แนะ การสอนโดยให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จะให้ผู้สอนเป็นผู้ชี้แนะ อำนวยความสะดวก จัดการเรียนรู้เน้นกระบวนการเป็นสำคัญ การประยุกต์ใช้ทฤษฎีของโรเจอร์ จัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้ผู้เรียนรู้สึกผ่อนคลายและเป็นอิสระ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เน้นการเรียนรู้กระบวนการเป็นสำคัญ ทฤษฎียึดบุคคลเป็นศูนย์กลางของคาร์ล โรเจอร์ ทฤษฎียึดบุคคลเป็นศูนย์กลางของคาร์ล โรเจอร์ มีความเห็นว่าธรรมชาติของมนุษย์เป็นสิ่งที่ดีและมีความสำคัญมาก โดยพยายามที่จะพัฒนาร่างกายให้มีความเจริญเติบโตอย่างมีศักยภาพสูงสุด มนุษย์รู้จักการสังเกตสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัว โดยมีแนวทางเฉพาะบุคคล โรเจอร์เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีตัวตน3แบบดังนี้ ตนตามที่ตนมองเห็น ตนตามที่เป็นจริง ตนตามอุดมคติ ทฤษฎีของโรเจอร์เน้นว่า ตน คือ การรวมกันของรูปแบบค่านิยม เจตคติการรับรู้ และความรู้สึก ซึ่งแต่ละบุคคลมีอยู่ และเชื่อว่าเป็นลักษณะเฉพาะของเขาเอง ตนเองหมายถึง ฉันและตัวฉัน เป็นศูนย์กลางที่รวมประสบการณ์ทั้งหมดของแต่ละบุคคล ภาพพจน์นี้เกิดจากการที่แต่ละบุคคลมีการเรียนรู้ตั้งแต่วัยเริ่มแรกชีวิต โรเจอร์วางหลักไว้ว่า บุคคลถูกกระตุ้นโดยความต้องการสำหรับการยอมรับนับถือทางบวก นั่นคือความต้องการความรัก การยอมรับและความมีคุณค่า บุคคลเกิดมาพร้อมกับความต้องการการยอมรับนับถือในทางบวก และจะได้รับการยอมรับนับถือโดยอาศัยการศึกษาจากการดำเนินชีวิตตามมาตรฐานของบุคคลอื่น ทฤษฎีการเรียนรู้ของโรเจอร์จะเน้นเรื่องตน ตนที่มี3แบบ คือการที่เชื่อว่าคนมีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนิสัยของคนก็จะแตกต่างกันไป บางคนกล้าที่จะแสดงออก บางคนชอบที่จะอยู่เงียบๆ ไม่กล้าที่จะพูดคุยกับใคร จึงว่ามาด้วยการปรับใช้ทฤษฎีของโรเจอร์มาประยุกต์เป็นเกมในการเรียนการสอน เกมที่จะนำมาใช้คือ เกม Line Up หรือเกมเข้าแถวมหาสนุก มีวิธีการเล่นดังนี้ 1. แบ่งผู้เล่นออกเป็น3ทีม ทีมละเท่าๆกัน 2. ครูอ่านโจทย์ที่ให้นักเรียนต่อแถวตามจริง ตามที่โจทย์บอก เช่น Line Up ตามเดือนเกิด คนแรกตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวา โดยให้แข่งขันกัน ทีมใดที่สามารถเรียงแถวได้ถูกต้อง และเสร็จก่อนจะเป็นผู้ชนะ 3. ครูอ่านโจทย์ 4-5 โจทย์ และเก็บคะแนน ทั้งนี้เกม Line Up หรือเกมเข้าแถวมหาสนุก จะช่วยเพิ่มทักษะให้เด็กดังนี้ 1. รู้จักการทำงานเป็นทีม 2. เรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำและผู้ตาม 3. มีความกระตือรือร้นและ active มากขึ้น 4. รู้จักเพื่อนๆของตนเองได้มากขึ้น 5. การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า โดยเกม Line Up นี้สามารถตอบสนองทฤษฎีของโรเจอร์ได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพ